ผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ของฝ่ายบริหารทั่วไปสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 2 โดยมีผลการดำเนินงานตลอดปีงบประมาณคิดเป็น100% สามารถดำเนินงานได้ตามแผนที่กำหนด ผลการเบิกจ่ายด้านบริหารจัดการองค์กร คิดเป็น100%โดยภาพรวมผลการดำเนินงานด้านแผนการดำเนินงานมีการจัดทำแผนได้อย่างมีคุณภาพ ช่วยให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมาย ด้านงานการเงินและบัญชีมีการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานอย่างยั่งยืน ด้านงานพัสดุครุภัณฑ์มีการถือปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด และมุ่งประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ ด้านงานธุรการมีการบริหารจัดการเอกสารในหน่วยงานอย่างเป็นระบบ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ ฝ่ายบริหารทั่วไปมีความมุ่งมั่นพัฒนาองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีแนวคิดหลักการที่สำคัญหลายด้าน อันได้แก่ 1. การบริหารงานที่มุ่งเน้นผลลัพธ์ คือการกำหนดทิศทางที่ชัดเจนและขับเคลื่อนทุกกิจกรรมให้สอดคล้อง 2. การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลและเกิดประโยชน์สูงสุด 3. การบริหารบุคลากรมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรให้เกิดความเหมาะสม พัฒนาทักษะให้พร้อมรับมือกับความท้าทายและสนับสนุนการทำงานไปทีมเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม 4. ติดตามผลการดำเนินงานสม่ำเสมอเพื่อปรับแก้ไขกระบวนการเพื่อผลลัพธ์เป็นไปตามที่กำหนด เป้าหมายของการดำเนินงานฝ่ายบริหารทั่วไปเพื่อมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศด้านการบริหารจัดการ บทสรุปของการดำเนินงานในงบประมาณประจำปี พ.ศ. 2568 ต้องขอขอบคุณทีมงานฝ่ายบริหารทั่วไปทุกท่านที่ร่วมมือปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จ และขอบคุณผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 2 ผู้อำนวยการส่วนและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนภารกิจต่างๆ จนบรรลุเป้าหมายของหน่วยงาน